มากระโดด บึ้ม
โอ้ย
บึ้มไม่ไหว บึ้มอ่าฮึบปึ๊บ <laughs> เอา โอ้ตีลังกาโอ้ย ตีลังกาตีลังกาเอา ไปไปเอา โอ้โอ้ดู ไอเลียน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปึ๊บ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 เด็กเด็กปึ๊บ ปึ๊บเหยียบขี่แล้วไม่เหยียบเอา เหยียบขี่แล้วไม่เหยียบยายเขา เอา เอา
มันเป็นหยัง
เอา
หึ
เอา
อารมณ์เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง
อืม
เพชรแท้ประจำฟาร์ม
อืม
เบิ่ง
เออนี่
เอ้า
นะ
<laughs> มันฮ้องวะ
เออ
เออ มันไม่ใช่ควายแล้ว
ปึ๊บ
เบิ่ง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  โอ้โห
บึ้ม
โอ้โห ผมอารมณ์ดีครับ บูดเบรก
เนาะ
มาแม่ เพชรครับ เพชรครับ
เหยียบขี่ไม่เขากินได้ไหม
เพชรครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาเร็ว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  ไปแล้วลูกพี่ มา ไปแล้ว
ย่างลองดู
โอ้ไป
นี่จะไปเล่นสาวบ่
กินหยังนั่น สิไปหาอีวันเพ็ญเตี่ย มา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  เพชรครับ เพชรเอ้ย มันบ่มีหูแล้ว
อันดุยเอ้ยเย็นคัก สบายใจเฉิบ พี่ปางว่าคาบอันงาไม่แม่นี่
มันเป็น
บัว
เออ
อ๋อจังไหนก็บ่คักบาดนี่อ๋อ อ๋อ มันเย็นหยามันเย็นจริงเออ
พูดไปแล้วเนาะเพชรเนาะ อืม มันบ่แม่นควายแล้วเดะนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพู้นพู้น
อืม
พู้น อาเพชรครับ น่ะเห็นบ่ เอิ้นเอาหญ้ามันบูดไว้ว่ะ
อืม
เออ
เออ
คาบหญ้าไปให้แม่ไป
ข้าไปมันกิน
คาบหญ้าไปให้แม่ไป
เออเออเออ
พู้น
เออ อ่าข้าไป
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิคาบ คาบหญ้าไปให้แม่ไป ไป เพชรครับ
โอ้ยยวนก็ยืนงามยิ้มคักลูก น้ำนมกำลังไหลบ่เดี๋ยวยาไหม
พู้นพี่ <laughs>
มันเย็นนี่
เอาหญ้าไปให้แม่ ไป ไป
ฮะ
โอ้ย
ฮะ
เบิ่งมันสิเฮ็ดจั่งใด เบิ่งเบิ่งเพิ่นบอกกันหยังกันนะ
โอ้ย กูเงินมึงอยู่โดด นั่นแหละเออ อืม